ปัจจุบันต่างประเทศได้หลั่งไหลเข้ามามาก จนทำให้เกิดความสับสนในการปฏิบัติ ประกอบด้วย ผลจากการที่โรงเรียนบ้านท่าศิลาได้สังเกตพบว่าพฤติกรรมการยิ้ม การกราบไหว้ การใช้ภาษาไทยของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาบางส่วน ยังปฏิบัติไม่ค่อยสอดคล้องกับบุคคล สถานที่ เวลา จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นปลูกฝังนักเรียนให้เป็นผู้ที่ยิ้มง่าย กราบไหว้สวย รวยภาษา วาจาไพเราะ ผ่านผู้สอน ภายใต้การกำกับดูแลของ นายสุธีอ้วนสาเล ผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งจะทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าของมารยาทความงามอย่างไทย และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ การยิ้ม คือการยกมุมปาก หรือแยกริมฝีปากออก พร้อมกับแสดงความรู้สึกทางสีหน้า ทั้งปากและตา โดยให้มองตากันค้างไว้อย่างน้อย สาม วินาที เป็นการยิ้มแบบจริงใจ และการยิ้มที่ดี จะต้องถูกกาลเทศะ เพื่อบอกอารมณ์ว่ายินดีหรือพอใจ กราบไหว้สวยหมายถึง การหมอบลงที่พื้นพร้อมกับกระพุ่มมือ หรือพร้อมกับการประนมมือ เป็นกิริยาอาการแสดงความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างสูง แบ่งเป็นสองประเภทดังนี้ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้า สัมผัสกับพื้น คือ หน้าผาก มือ และข้อศอกทั้งสอง เข่าทั้งสอง การกราบผู้ใหญ่ เป็นการกราบผู้มีพระคุณที่อายุมากกว่า และผู้ที่เคารพ ลักษณะการปฏิบัติของชายและหญิงเหมือนกัน โดยนั่งพับเพียบ ข้อมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองข้าง ค่อมอยู่ที่ด้านข้างเพียงเข่า เพียงด้านเดียว ประนมมือตั้งกับพื้นไม่แบมือ โค้งตัวลงให้หน้าผากแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบไม่ต้องกระดกนิ้วมือขึ้นมา และกราบเพียงครั้งเดียว ไหว้สวยหมายถึง ภาษาท่าทางที่ใช้แสดงความเคารพ การทักทาย การขอโทษ การขอบคุณ และอีกหลายความหมาย สุดแท้แต่โอกาส โดยการยกมือสองข้างประนมพร้อมกับยกขึ้นไหว้เป็นสามระดับดังนี้ การไหว้ระดับที่หนึ่ง ใช้สำหรับไหว้พระรัตนตรัย รวมถึงโบราณสถานโบราณวัตถุทางพุทธศาสนา การไหว้ระดับที่สอง ใช้สำหรับไหว้บิดามารดา ครูอาจารย์ ญาติผู้ใหญ่ และผู้ที่เคารพนับถือ การไหว้ระดับที่สาม ใช้สำหรับไหว้บุคคลทั่วไป บุคคลเสมอกัน รวยภาษาวาจาไพเราะ หมายถึง การใช้คำพูดสื่อสารได้อย่างน่าฟัง ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเสียงดังเอะอะโวยวาย ไม่ล้อเลียนเยาะเย้ย ไม่ดูถูกผู้อื่น ไม่ดุด่า พูดด้วยความสุภาพ มีหางเสียง รู้จักกล่าวคำขอโทษและคำขอบคุณ